ดวงชะตาราศีสิงห์ เป็นปีของการจบและการเริ่มต้นใหม่ เป็นปีของการสะสาง เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิตที่จะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคเรื่องราวปัญหา สิ่งไม่ดีจะออกไป สิ่งที่ดีจะเข้ามา ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม บุญกุศลหนุนนำให้มีการหลุดพ้นและพบทางสว่างในชีวิต ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริย้ายเข้าสู่เรือนมรณะในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่ศัตรูแพ้ภัยตัวเอง และระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่จะได้หลุดพ้นกับทุกกรรม หมดเวรหมดกรรม ปัญหาคลี่คลายลง และการสะสางปัญหาจะพบทางออก เรื่องคาราคาซังจะจบลง เป็นความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากที่สิ้นสุดลง และไม่ต้องอดทนอีกต่อไปแล้ว ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนปุตตะ อยู่ในเรือนราภะในช่วงต้นปี ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะจบและมีการเริ่มต้นใหม่ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีโอกาสที่จะเข้ามาและผลักดันให้พบกับสิ่งใหม่ๆและการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนวินาศในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ข้อควรระมัดระวังก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ ใครที่มีเรื่องของความลับความลับอาจจะเปิดเผยได้ เหมาะกับการเคลียร์ปัญหาแล้วก็สะสางปัญหา เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการปรับความสมดุลชีวิตใหม่ ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า เป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะกับการลงทุนหรือการเปลี่ยนงาน แล้วก็ไม่ควรนำตัวเองไปมีความเสี่ยง ใครที่อยากจะโยกย้ายในเรื่องของย้ายประเทศก็สามารถจะเกิดการโยกย้ายได้ ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือการแพทย์จะมีทิศทางที่ดีมาก ดาวพฤหัสค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนตนุจะย้ายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของการจบและการเริ่มต้นใหม่ และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่ดีจะออกไปค่ะ สิ่งที่ดีจะเข้ามา ชาวราศีสิงห์ค่ะจะมีชีวิตที่สว่างไสว หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมทุกโศก ชีวิตจะลงตัวมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะพบในเรื่องของความรักได้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะในเรื่องของการฮีลตัวเอง รีสตาร์ทกับชีวิต เริ่มต้นชีวิตใหม่ เตรียมความพร้อมเพื่อเราจะได้ก้าวสู่สิ่งใหม่ ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิย้ายเข้าสู่เรือนอริในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความรัก ปัญหาหุ้นส่วน การฟ้องร้องหย่าร้าง ปัญหาคดีความ หนี้สินของคนรัก เสี่ยงในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนรักคู่ครองได้ง่าย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักไม่ลงตัว ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคเข้ามา จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการทำเอกสารสัญญาหุ้นส่วน ต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจ เพราะว่าถ้ามีปัญหาภายหลังก็สามารถที่จะยุ่งยากหรือแก้ไขได้ยาก เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาเอาไว้ด้วยดวงชะตาราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงเป็นปีที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ สิ่งใดๆที่ไม่ดีจะหลุดพ้นออกจากชีวิตไป เป็นการปรับความสมดุลชีวิต และการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดี ชีวิตหลังจากนี้จะเหมือนฟ้าหลังฝน พบทางสว่างไสว ก้าวสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ผ่านพ้นได้ทุกอุปสรรคเรื่องราวปัญหา เป็นปีที่มีทางออกในทุกเรื่อง แต่ในช่วงปลายปี ห้ามขัดแย้ง หรือนำตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง